วันนี้นะคะครูชวนทุกคนนะคะมาสำรวจว่าเราเนี่ยมี loser mindset หรือเปล่าค่ะ loser mindset ก็คือเป็น mindset ของไอ้ขี้แพ้นะคะ คนที่มี loser mindset เนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุมันมาจากอะไรรู้ไหมคะ มันมาจากความเชื่อที่อยู่ในตัวของคุณค่ะ สิ่งที่คุณเชื่อสิ่งที่คุณยึดไว้นะคะ เป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิตคำเชื่อเหล่านั้นค่ะไม่ว่าใครจะบอกอะไรคุณมาก็แล้วแต่หรือว่าคุณคิดเอาเอง แล้วคุณก็เชื่อของคุณเองค่ะ มันคือสิ่งที่กำหนดพฤติกรรมและกำหนดผลลัพธ์ของคุณในปัจจุบันค่ะ เมื่อไรก็ตามที่เวลาคุณอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณมักจะกลัวค่ะ คุณมักจะมีประโยคที่ว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกเฮ้ยฉันไม่มีเงินทุนเฮ้ยฉันต้นทุนไม่ดีฉันหน้าตาไม่ดีฉันเรียนมาน้อยฉันไม่มีความรู้ฉันอายกล้อง คุณจะมีข้ออ้างเยอะไปหมดเลยค่ะ เหล่านี้ทำไมคุณถึงมีข้ออ้างรู้ไหม เพราะว่าคุณมี mindset ที่เป็น loser mindset ค่ะ คุณไม่เชื่อค่ะว่าตัวคุณทำได้ คุณเป็นคนที่ยอมแพ้กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณเชื่อว่าการอยู่ใน comfort zone คุณเชื่อว่าการอยู่ในที่ที่คุณอยู่อยู่แล้วมันปลอดภัยและชีวิตคุณตอนนี้ก็มีความสุขดีค่ะ นั่นนะคะก็คือเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมของคุณค่ะ คราวนี้เนี่ยความเชื่อมันก็เลยส่งผลต่อการกระทำคราวนี้คุณจะต้องคอยระมัดระวังความเชื่อของคุณนะคะว่า ความเชื่อของคุณที่กำลังมีอยู่ปัจจุบันอ่ะคุณเชื่อว่ายังไง ถ้าคุณเชื่อว่าเฮ้ยถ้าเราอยากทำอะไรใหม่ๆ ถ้าเราอยากพัฒนาตัวเองเราจะต้องลงมือทำอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ทำนู่นทำนี่ใหม่ๆตลอดเวลา แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยฉันก็เป็นพนักงานประจำคนนึงฉันก็ ไม่สะดวกที่แบบว่าเสาร์อาทิตย์จะต้องมาศึกษาความรู้เพิ่มเติม ไม่สะดวกที่จะต้องขายของออนไลน์กลัวหัวหน้าว่ากลัวเพื่อนที่ทำงานเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละมันคือความเชื่อของคุณค่ะเพราะคุณเชื่อว่า ชีวิตฉันไม่ต้องรวยดีกว่าเพราะฉันกลัวเพื่อนนินทาเพราะฉันกลัวหัวหน้าว่าคุณ เรื่องอะไรแบบนี้ซึ่งถามว่าเวลาคุณทำจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ว่าคุณก็ได้แต่ว่าคุณมโนไปในหัวแล้วคุณเชื่อไปแล้วว่าเขาจะมานินทาคุณค่ะและอย่าให้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะอย่าให้เรื่องคนอื่นอย่าให้ความคิดลบอย่าให้ความเชื่อลบๆของคุณค่ะมาทำลายประสิทธิภาพและความสามารถที่คุณมีนะคะและนี่ก็คืออาหารสมอง2นาทีนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูได้นะคะที่เพจ Passion to Win นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ